ปลายเสียงย้อนถามมาอีกด้วยน้ำเสียงแปลงๆ ท่านมีปัญหาอะไรเหรอครับ ครูฝึกอาวุธ CAA แกล้งตีลูกเซ่อย้อนถามออกไปอีกครั้ง และเริ่มต้นพบความไม่ชอบมาพากลในความผิดปกติของเสียงจากปลายสายนั้นเข้าให้แล้ว ไม่มีอัวกำลังสะกดรอยตามเมียอัว มันไม่รักดี เสือกมีชู้ว่ะ ถ้าหรืออยากได้เงิน500 บาทรีบลงมาพบอัวได้เลย อัวจะสอบถามอะไรหรือบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงในห้องนั่น อีก10 นาทีลงมาได้เลยอัวจะนั่งรออยู่บนรถเฟียส 1100D สีเทา ต่อจากนั้นหูโทรศัพท์ก็ถูกวางเบาๆดังคลิก เล่นเอาครูฝึกอาวุธ CAA ซึ่งอยู่ในคราบของพันตรีหนุ่มแห่งกอรมน หนังตาขวาเขม็นขึ้นมาอย่างทียิบ มีอะไรคะผู้พันชาญณรงค์ ผู้บังคับการกรมสาวเอ่ยถามด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม บิ๊กแมนก็เลยต้องเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน เมื่อมันรู้หมายเลขมันก็ต้องรู้จักชื่อของเราในสมุดทะเบียนประวัตินั่นด้วย พันเอกลิบูยูออกความเห็นขึ้นมา ใบหน้าอันงามผุดผาดบังเกิดรอยกังวลจนสังเกตเห็นได้ชัด นั่นไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะเป็นชื่อภาษาไทยอันแท้จริงของผมอยู่แล้ว แต่มันถามถึงคุณนี่สิ ผมนึกไม่ออกเลยจริงๆอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ขณะนี้ผู้พันอองมองสามีสุดที่รักของคุณได้ติดตามมาถึงเมืองเชียงใหม่นี่แล้ว ประโยคสุดท้ายบิ๊กแมนกระแทกเสียงออกมาด้วยความลืมตัว เล่นเอาพันเอกลิบูยูเบิกตาโพลงแล้วละล่ำละลักออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน แน่นอน ผู้พันอองมองแน่ๆ ตอนเราเข้ามาข้างในโรงแรมสายลับของเขาคงจะเห็นเข้าพอดีจึงรายงานให้เขาทราบ ผู้พันอองมองไม่แน่ใจก็เลยโทรศัพท์ขึ้นมาสอบถามอีกทีหนึ่ง ดิฉันคิดว่าเขาต้องโทรจากเคาน์เตอร์ข้างล่างโรงแรมแน่ๆค่ะ เที่ยงคืนกับอีก10 นาที ดึกขนาดนี้ถ้ามีผู้พันอองมองของผู้การจริงๆก็แสดงให้เห็นว่า ข่าวการเดินทางของเรารั่วไหลแน่ๆครูฝึกอาวุธ CAA ออกความเห็นขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ สำหรับข้อนี้อาจจะเป็นไปได้ พันเอกลิบูยูพึมพำเบาๆพร้อมกับยกมือทั้งสองขึ้นกอดอกพลางเดินไปเดินมาด้วยท่าทางกระสับกระส่ายและเมื่อเห็นบิ๊กแมนนิ่งอึ้งเหมือนกับจะฟังเธอพูด ผู้บังคับการกรมสาวก็พูดต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจ คนของผู้พันอองมองมีเยอะมีทั้งในพม่าและในประเทศไทย โดยเฉพาะเชียงใหม่ดูเหมือนว่าจะมากที่สุดบางทีคนของเขาอาจจะเห็นดิฉันก็ได้ มันก็น่าผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่ขนาดดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังมีตำรวจลับพม่ามาคอยเฝ้าผู้การอยู่อย่างชนิดเอาเป็นเอาตายแบบนี้ ผมคิดว่า ถึงแม้ผู้พันอองมองจะมีคนมากก็จริงแต่มันก็ไม่น่าจะเฝ้าดูถึงดึกดื่นขนาดนี้ อีรูปนี้แสดงให้เห็นว่าพวกพม่าจะต้องรู้ล่วงหน้าแง่ๆ แล้วผู้การจะเอายังไง ครูฝึกอาวุธ CAA ออกความเห็นถึงความผิดปกติของตำรวจลับพม่า และประโยคสุดท้ายเขาก็ย้อนถามผู้บังคับการกรมสาวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เราไม่มีอาวุธติดตัวมาเลยนี่คะ ตำรวจลับพม่าทุกคนมักจะมีอาวุธหลายแรงและทันสมัยที่สุดใช้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปืนเก็บเสียงหรือปืนกลมืออานุภาพสูง ผู้บังคับการกรมสาวเปรยถึงอาวุธที่พวกตำรวจลับพม่าใช้ด้วยความหนักใจ ผมมีระเบิดมะนาวติดตัวมา2 ลูก บิ๊กแมนพูดห้วนๆพร้อมกับก้มลงล้วงมือในรองเท้าท็อปบูทหยิบลูกระเบิดขนาดจิ๋วที่ซ่อนเอาไว้ อุ๊ย คุณเอาผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาได้ยังไงคะ พันเอกลิบูยูอุทานออกมาด้วยความดีใจ ท่าทางกระสับกระส่ายตั้งแต่ครั้งแรกปลิวหายไปเป็นปลิดทิ้ง ผู้การเตรียมตัวก็แล้วกัน กระเป๋าเสื้อผ้าเอาไว้ที่นี่ประเดี๋ยวผมจะติดสินบนบ่อยหลบออกไปหลังโรงแรม ครูฝึกอาวุธ CAA ตัดบทสั่งให้ผู้บังคับการกรมสาวเตรียมตัวหลบออกไปทางด้านหลังโรงแรมด้วยท่าทางหลอนลน เล่นเอาผู้บังคับการกรมสาวต้องตะกุกตะกักถามออกมาด้วยความแปลกใจ หมายความว่าคืนนี้เราจะไม่พักที่นี่ใช่ไหมคะ ผมนอนไม่หลับแน่ และในชีวิตก็ไม่เคยให้ผัวเก่าของเมียตัวเองมาเฝ้าแบบนี้ด้วย ครูฝึกอาวุธ CAA กระแทกเสียงออกไปอย่างฉุนๆ หึงอย่างเดียวมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าคุณแน่จริงต้องลงไปจัดการเก็บเขาด้วยสิคะ ทั้งที่อยู่ในระยะหน้าสิวหน้าขวานแต่ผู้บังคับการกรมสาวก็อดที่จะยั่วเย้าบิ๊กแมนไม่ได้ และเพียงคำพูดที่ฟังดูคล้ายๆกับปรามาสฝีมือครูฝึกอาวุธ CAA ว่าไม่มีน้ำยาพอที่จะไปลุ้นกับนายทหารพม่าสามีเก่าของเธอเท่านั้น ครูฝึกอาวุธ CAA ก็ตกหลุมรับคำท้าทายออกไปทันที ประเดี๋ยวผมจะเอาระเบิดมะนาวยัดปากผู้พันอองมองให้คุณดู บิ๊กแมนคำรามออกมา พร้อมกับเดินนำหน้าพันเอกลิบูยูออกจากห้อง 206 ด้วยความระมัดระวัง บอยคนเดิมยังคงเดินเกลอยู่ที่ระเบียง พอเห็นสองหนุ่มสาวเดินออกจากห้องก็ตรงเข้ามาบริการทันที หลังจากยกเมฆนิดหน่อยและติดสินบนด้วยเงินเพียง200 บาท บอยดังกล่าวก็พาหนุ่มสาวทั้งสองหลบหนีออกไปทางด้านหลังโรงแรมลอดสายตาสมุนของพันโทอองมองที่ดักอยู่ข้างล่างได้อย่างสะดวกโยธิน รับรองไม่มีใครเห็น โชคดีครับท่าน หลังจากส่งพันเอกลิบูยูและบิ๊กแมนออกทางประตูหลังโรงแรมไปเรียบร้อยแล้ว บอยช่างพูดของโรงแรมสีโตเกียวก็ยังอวยพรไล่หลังไปด้วยท่าทางทะเลนทะเลน พอเดินประคองกอดเอวกันออกมาจากซอกข้างๆโรงแรมได้นิดนึง หนุ่มสาวทั้งสองก็อาศัยสามล้อนั่งเบียดกันออกไปด้วยท่าทางปกติ อากาศอันเย็นเยือกและกระแสลมอันหนาวเหน็บของเชียงใหม่ทำให้พันเอกลิบูยูต้องขยับผ้าพันคอขึ้นไปคลุมศีรษะเอาไว้อย่างมิดชิด แล้วต่อจากนั้นก็เอียงใบหน้าลงมาซบกับหัวไหล่ครูฝึกอาวุธ CAA มือข้างหนึ่งสอดเข้าไปโอบกอดเอวบิ๊กแมนเอาไว้แน่นด้วยลักษณะท่าทางที่มองดูผาดๆคล้ายกับหนุ่มสาวที่กำลังตกอยู่ในห้วงของความรักไม่มีผิด โน่นค่ะ เฟียตสีเทา พันเอกลิบูยูกระซิบพร้อมกับชี้ให้ครูฝึกอาวุธ CAA ดูรถเฟียต 1100D สีเทาที่จอดดูตรงกันข้ามกับหน้าโรงแรมนั้น ผมเห็นแล้วคนแน่นเหลือเกินถ้าผมใช้ระเบิดประชาชนต้องโดนลูกหลงแน่ๆบิ๊กแมนพึมพำออกมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจเมื่อเห็นประชาชนและรถลาวิ่งกันขวักไขว่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้น นี่ไม่ใช่หนังบูนะคะ ถ้าคุณขืนโยนระเบิดใส่รถเฟียสนั่นจริงๆคุณหนีตำรวจเชียงใหม่ไม่พ้นแน่ รู้สึกว่าคนของเราจะตามมาแล้วค่ะ คราวแรกตัวผู้บังคับการกรมสาวเองเป็นฝ่ายยั่วยุให้บิ๊กแมนลงไปจัดการกับพันโทอองมองสามีเก่าของเธอ แต่ครั้นพอลงมาถึงหน้าโรงแรมเข้าจริงๆพันเอกลิบูยูกลับไม่ยอมให้ครูฝึกอาวุธ CIA ใช้ระเบิดมะนาวฆ่าผู้พันอองมองเสียชีวิตและยิ่งกว่านั้นเมื่อเธอเลี้ยวกลับไปมองทางเบื้องหลังเหมือนกับจะผิดสังเกตอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเมื่อเห็นรถซูบารุสองแถวเล็กๆคันหนึ่งวิ่งตามมา ผู้บังคับการกรมสาวก็หันมากระซิบกับบิ๊กแมนด้วยความดีใจ คนของเรา ผมไม่เข้าใจผู้การมีคนอยู่ในเชียงใหม่ด้วยหรือครับ บิ๊กแมนพูดพลางหันไปมองดูรถซูบารุสองแถวที่ขณะนี้เข้ามาชะลอตีคู่รถสามล้อคนขับหน้าตาเหมือนกับคนจีนโผล่หน้าออกมาพูดดังๆแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ หลานนายพลซิ่วอยู่บนรถเฟียสสีเทาโน่นครับ พอตะโกนบอกให้พันเอกลิบูยูที่นั่งอยู่บนรถสามล้อเรียบร้อยแล้วซูบารุสองแถวดังกล่าวก็เร่งเครื่องยนต์พารถวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว บิ๊กแมนหันมามองหน้าผู้บังคับการกรมสาวอย่างไม่เชื่อหูของตัวเอง และยิ่งพันเอกลิบูยูให้สามล้อเข้าไปจอดอยู่ข้างๆรถเฟียส 1100D สีเทา ซึ่งคราวแรกเขาคิดว่าเป็นรถนายทหารพม่าที่สะกดรอยตามผู้บังคับการกรมสาวเข้ามาอีกด้วยแล้ว ก็เล่นเอาครูฝึกอาวุธ CIA ต้องขยับมือที่กำลูกระเบิดมะนาวด้วยความไม่ไว้วางใจ ถ้าคุณขว้างระเบิดใส่รถเฟียสสีเทานั่น รับรองได้ทหารกองพล 93 จะต้องตามล่าหัวคุณทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว ไปเถอะค่ะ ในขณะที่ลงจากรถสามล้อพันเอกลิบูยูก็หันไปพูดเย้าครูฝึกอาวุธ CIA ด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เล่นเอาครูฝึกอาวุธ CIA ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก และถึงแม้จะเดินตามขึ้นไปนั่งอยู่บนรถเฟียสสีเทานั่นแล้วก็ตามบิ๊กแมนก็ยังไม่กล้าสอบถามอะไรมากนัก รอจนกระทั่งรถเฟียสนั่นแล่นออกจากบริเวณหน้าโรงแรมสีโตเกียวแล้วครูฝึกอาวุธ CIA จึงเอ่ยปากถามขึ้นมาลอยๆ เมื่อกี้ใครเป็นคนโทรขึ้นไปบนห้อง 206 เด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาใบหน้าขาวเหมือนกับผู้หญิงที่ใส่หมวกจ็อกกี้ ดึงกระบังหมวกคลุมใบหน้าเอาไว้เกือบมิดซึ่งเป็นบุคคลคนเดียวกันที่นั่งอยู่ตอนหน้ารถ และทำหน้าที่ขับรถไปด้วยพร้อมเสร็จ เอี้ยวคอมายิ้มแล้วพูดขึ้นอย่างนอบน้อม คนขับรถสองแถวซูบารุเมื่อกี้นี้ยังไงล่ะคะ คราวนี้ครูฝึกอาวุธ CIA ก็ดูเหมือนจะยิ่งงงหนักขึ้นไปอีกเมื่อเห็นคนขับรถลักษณะท่าทางเหมือนกับผู้ชายพูดคะพูดขาออกมาแบบนั้น แต่พอเห็นคนขับรถถอดหมวกจ็อกกี้ใบหลวมโผลกเพลกออกไปวางที่แผงหน้าปัด แล้วสะบัดศีรษะเอามวยผมเกล้าที่ซ่อนอยู่กระจายออกมาเท่านั้น บิ๊กแมนก็ถึงกับเอนหลังลงไปพิงเบาะรถ พร้อมกับอ้าปากหวอเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง ตำรวจลับพม่าดักผู้การอยู่หน้าโรงแรมสองคน ถ้าหลินไม่ทำแบบนั้นคุณโดนยิงที่หน้าโรงแรมแล้วค่ะ อุ๊ยรู้สึกว่าจะมีรถตามเรามาคันหนึ่งค่ะ จบตอนที่ 27 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนที่ 28 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครูฝึกอาวุธ CAA ดึงครอบรางปืนพก ซึ่งถูกสวมท่อเก็บเสียงเอาไว้ให้ถอยหลังไปจนสุด แล้วก็ค่อยปล่อยให้มันดันกระสุนจากแมกกาซีนเข้าไปในรังเพลิงอย่างระมัดระวัง จิตใจบังเกิดความตื่นเต้นยิ่งกว่าการฆ่าคนทุกๆ ครั้ง แกอีกแค่จะฆ่าคนสักคนหนึ่งท่าทางผู้พันดูตื่นเต้นยังไงชอบกล พันเอกลิบูยู ซึ่งขณะนี้อยู่ในคราบภรรยาสาวของครูฝึกอาวุธ CAA เปลยออกมาด้วยความแปลกใจ พร้อมกับชำเลืองดูท่าทางอันตื่นเต้นของบิ๊กแมนแวบหนึ่ง มันไม่ใช่ของง่ายๆอย่างที่ผู้การคิดนะครับ นี่เป็นผืนแผ่นดินไทยที่มีกฎหมายวางโทษเอาไว้อย่างรุนแรง มันไม่ใช่ผืนแผ่นดินพม่านี่ครับ ผมจะได้ไปฆ่าคนได้อย่างง่ายๆ ครูฝึกอาวุธ CAA ตอบด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เล่นเอาหลานสาวนายพลซิ่วซึ่งนั่งขับรถมองดูกระจกหลังอยู่ ต้องเอี้ยวคอกลับมาพูดด้วยน้ำเสียงหลอนลน ถ้าอย่างนั้นหลินยิงก็ได้ ส่งปืนให้หลินสิคะ พันเอกลิบูยูหันมาขอนบิ๊กแมน แล้วหยิบปืนในมือส่งให้หลานสาวนายพลซิ่วโดยเร็ว หลินใช้มือข้างซ้ายบังคับพวงมาลัยรถ ส่วนมือขวากำด้ามปืนสวมท่อเก็บเสียงแน่น อึดใจต่อมา รถมอเตอร์ไซค์ก็ขับตีคู่เข้าทางด้านกระจกหน้า ซึ่งติดฟิล์มกรองแสงเอาไว้อย่างมืดทึบ จนชายฉกรรจ์ที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ถึงกับชะโงกหน้าเข้ามาดูใกล้ๆด้วยอากัปกิริยาเหมือนกับจะจ้องบุคคลภายในรถให้ถนัดถนีอยู่ในที พอหลานนายพลซิ่วชำเลืองเห็นมือชายฉกรรจ์ที่ซ้อนเบาะท้ายมอเตอร์ไซค์ล้วงไปในถุงกระดาษบนตักเท่านั้น เธอก็ยกปืนสวมท่อเก็บเสียงยิงกระจกด้านข้างรถออกไปทันที เสียงกระสุนถูกรีดผ่านท่อไซเลนเซอร์ดังปึ๊ดเบาๆแทบไม่ได้ยินเสียง ลูกกระสุนทะลวงกระจกเป็นรูโหว่ออกไปด้านนอก และก็แม่นอย่างไม่น่าเชื่อ แสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งขนานไปกับรถเฟียสอยู่ดีๆก็เอียงวูบ และต่อจากนั้นแสงไฟก็หมุนเขวงสเปะสปะเมื่อคนขับผงะเอียงศีรษะวูบลงข้างๆรถ ทำให้แฮนเดิลซึ่งปราศจากการบังคับส่ายงกแงกอยู่พักหนึ่งก็แฉลบล้มคลูบไปตามถนนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว มองเห็นทั้งคนขับและคนซ้อนท้ายล้มกลิ้งกระเด็นไปคนละทางสองทางบอมแบมอยู่ท่ามกลางแสงสะท้อนของไฟหน้ารถ ซึ่งหมุนปัดอยู่นั้นแทนที่หลานสาวนายพลซิ่วจะเร่งรถเฟียสหลบหนีไป เธอกลับผ่อนคันเร่งลงอย่างกระทันหันแล้วแตะเบรก รถยังไม่ทันจะดุดดีก็เข้าเกียร์ถอยหลังพารถย้อนกลับมาณบริเวณที่มอเตอร์ไซค์คว่ำอยู่กลางถนนโดยเร็ว และในช่วงจังหวะนั้นเองชายฉกรรจ์คนที่ซ้อนเบาะท้ายรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งกระเด็นกลิ้งอยู่ที่ขอบถนนก็เพิ่งจะลุกขึ้นมานั่งอย่างงงๆแต่พอได้ยินรถเฟียสแล่นกลับมาเท่านั้นก็เหลียวหน้าเหลียวหลังมองหาถุงกระดาษที่หลุดจากมืออยู่ไปมา และพอเจอเขาก็ผวาพรวดเข้าไปคว้ามันขึ้นมาด้วยอากัปกิริยาลุกลี้ลุกลนหลานนายพลซิ่วซึ่งเบรกอย่างกระทันหันมือข้างหนึ่งเปิดประตูด้านหน้าออกแล้วผลุกออกไปยืนบังตัวถังรถด้านข้างของหน้ารถซึ่งเป็นตำแหน่งอันแข็งแรงที่สุดของรถอย่างชนิดมองดูแทบไม่ทัน ปืนสวมท่อเก็บเสียงวางพาดลงไปบนฝากระโปรงหน้าหม้อรถเล็งด้วยความปราณีตชั่วอึดใจก็กระดิกนิ้ว3ครั้งซ้อน จากแสงสว่างของไฟหน้ารถที่เปิดส่องเป็นลำอยู่นั้นสาดให้เห็นร่างของชายฉกรรจ์ ซึ่งขณะนี้ล้วงมือหยิบปืนออกจากถุงกระดาษได้เพียงครึ่งกระบอกล้มผางลงกับพื้นดิ้นพลาดพลาด นิ้วมือซึ่งอยู่ในโกงไกเหนี่ยวไกลั่นกระสุนออกไปอย่างสเปะสปะสองนัดซ้อนๆ แทนที่หลานสาวนายพลซิ่วจะระดมยิงซ้ำออกไปอีกเธอกลับกระโจนพรวดเข้าไปยืนจังก้าอยู่หน้าชายฉกรรจ์ดังกล่าวแล้วจ่อปืนยิงซ้ำในระยะประชิดอีกสองนัดซ้อนๆคราวนี้เสียงปืนดังเบาจนครูฝึกอาวุธ CIA และพันเอกลิบูยูนั่งอยู่บนรถแทบไม่ได้ยินเสียงแต่พอจะมองเห็นร่างที่ดิ้นพลาดๆตั้งแต่ครั้งแรกดิ้นสนิทไปเป็นปิดทิ้ง และก่อนที่เธอจะวิ่งกลับขึ้นมาบนรถหลานสาวคนสวยของนายพลซิ่วแห่งกองพล 93 ก็ยังวิ่งเข้าไปใช้กระสุนนัดสุดท้ายของปืนเก็บเสียงยิงคนขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนนเหมือนกับจะซ้ำให้ตายสนิทอยู่ในที แล้วต่อจากนั้นเธอก็วิ่งกลับขึ้นมาบนรถเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งผ่านรถกระชากออกจากที่จอดเหมือนกับติดปีกบิน เล่นเอาประตูด้านข้างรถโดนแรงเวียงปิดกระแทกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จะฆ่าพม่าทั้งทีต้องฆ่าให้ตาย พวกนี้เหมือนงูพิษปล่อยเอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ หลังจากห่อตะบึงหนีออกจากที่เกิดเหตุไกลพอสมควรแล้ว หลานสาวท่านนายพลซิ่วก็พึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆอากัปกิริยาดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านต่อเหตุการณ์ที่เธอกระทำลงไปอย่างสดๆร้อนๆนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว เล่นเอาครูฝึกอาวุธ CIA ซึ่งนั่งอ้าปากค้างอยู่เบาะด้านท้ายต้องกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืนๆ แต่ก็ไม่วายที่จะย้อนถามออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ สมมติว่าสองคนนั่นไม่ใช่พม่าล่ะ ตำรวจลับพม่า 100% ไอ้สองคนนี่เฝ้าอยู่ที่หน้าโรงแรมสีโตเกียวมา2 วันแล้วค่ะ แต่มันไม่ได้ฉลาดไปกว่าพวกเราหรอกค่ะ หลินเฝ้ามันอีกทีหนึ่ง หลานสาวนายพลซิ่วตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน มือทั้งสองจับพวงมาลัยสายตาจ้องเขม็งไปตามถนนที่สว่างจ้าด้วยแสงไฟหน้ารถด้วยท่าทางระมัดระวัง และเมื่อเธอเห็นบุคคลทั้งสองนิ่งหลานสาวคนสวยของนายพลซิ่วแห่งกองพล 93 ก็อธิบายเรื่องราวที่ผ่านมาให้ฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน หลินจำเป็นต้องหลอกเอาคนทั้งสองลงมาจากโรงแรมเพื่อให้ตำรวจลับพม่าสองคนนั่นติดกับ หลินตบท้ายด้วยประโยคที่ทำให้ครูฝึกอาวุธ CIA เริ่มจะเดาอะไรต่ออะไรขึ้นมาลางๆได้บ้างแล้ว แต่ก็ไม่วายที่จะหันมาถามผู้บังคับการกรมสาวด้วยความแปลกใจอีกครั้ง แล้วรถซูบารุนั่นแหละครับทำไมผู้การถึงรู้ว่าเป็นรถพวกเดียวกัน ให้หลินอธิบายดีกว่ามั้งคะ พันเอกลิบูยูโยนกลองไปให้หลานสาวนายพลซิ่วตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เรามีการติดต่อกันล่วงหน้าหลายครั้งแล้วค่ะ แผนการทั้งหมดหลินเป็นคนวางขึ้นมาเอง และหลังจากคุณลุงได้ส่งทูตทหารไปพบกับผู้การในพม่าแล้วทางเราก็เตรียมการต้อนรับผู้การด้วยมาตรการอันปลอดภัยที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ ไม่เฉพาะแต่หลินคนเดียวนะคะ ขณะนี้กำลังหนุนของกองพล 93 หลายคนยังติดตามรถของหลินอยู่ห่างๆเพื่อคุ้มกันผู้การอีกด้วยค่ะ ถึงที่พักของเราแล้วพรุ่งนี้เช้ามืดจะเริ่มออกเดินทาง เชิญผู้การพักผ่อนได้แล้วค่ะ ในขณะที่พูด หลานสาวท่านนายพลซิ่วแห่งกองพล 93 ก็เลี้ยวรถจากถนนเข้าไปในซอยจนสุด แล้วจอดอยู่หน้ารั้วบ้านที่ปิดสนิทอยู่พลางกดแตรเป็นอาณัติสัญญาณ3 ครั้ง บัดดลนั่นเอง ประตูหน้าบ้านก็เปิดออกจนสุดด้วยน้ำมือของชายฉกรรจ์คนหนึ่ง เหมือนกับจะรอคอยการมาของรถเฟียต 1100D นั่นอยู่แล้ว หลินขับรถผ่านถนนคอนกรีตเข้าไปจอดเทียบที่หน้าบ้านอันใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งปิดไฟสนิททั้งบ้าน และขณะนี้ชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่งเข้ามาเปิดประตูด้านหลังให้กับบุคคลทั้งสอง หลานสาวนายพลซิ่วก็เอี้ยวคอมาพูดด้วยน้ำเสียงยั่วเย้า เหลืออีก 4-5 ชั่วโมงจะสว่าง หลินคิดว่าบรรยากาศอันโรแมนติกของเชียงใหม่ในค่ำคืนนี้ คงจะทำให้การฮันนีมูนของคุณทั้งสองมีรสชาติขึ้นนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ พรุ่งนี้เช้าค่อยพบกัน คำพูดของหลานสาวนายพลซิ่วทำให้พันเอกลิบูยูต้องหันมาขอนครูฝึกอาวุธ CIA ด้วยใบหน้าแดงซ่าน อากับกิริยาบังเกิดความเอียงอายขึ้นมาตามวิสัยหญิง ถ้าคุณคิดจะทำตามคำพูดของหลินแล้วก็ ขอบอกให้รู้ซะก่อนว่า ไม่มีทางอย่างเด็ดขาด ในขณะที่เดินตามหลังชายฉกรรจ์ขึ้นไปบนห้องพัก ผู้บังคับการกรมสาวก็ยื่นหน้าเข้าไปกระซิบกับครูฝึกอาวุธ CAA ด้วยท่าทางฉุนๆ ถ้าไม่ยอมก็ต้องปล้ำกันละ อย่าลืมนะว่า ขณะนี้คุณคือภรรยาของผม บิ๊กแมนพูด พร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปหอมแก้มพันเอกลิบูยูเอาดื้อๆเล่นเอาชายฉกรรจ์คนที่เดินนำหน้า ซึ่งบังเอิญหันมาพบพอดี ต้องรีบหันหลังกลับไปทันควัน ประเดี๋ยวเหอะ ถึงห้องจะหยิกให้เหนือเขียวเชียว คุณนี่ลุ่มล่ามจัง ทั้งที่เอ่ยปากดุ แต่ในตาของผู้บังคับการกรมสาวกลับหวานเยิ้ม เล่นเอาครูฝึกอาวุธ CAA ต้องเอื้อมมือไปประคองกอดเอวอย่างนิ่มนวล แล้วเดินตามชายฉกรรจ์ดังกล่าวขึ้นไป ด้วยความรู้สึกที่ตื่นเพลิดขึ้นมาจนแทบระงับใจเอาไว้ไม่ไหว จบตอนที่ 27 และตอนที่ 28 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ